มาแบ่งปันให้กับพี่น้อง ข้าพเจ้าทำงานอยู่ที่ร้านอาหารวังปาง ก็คือว่า ต้องถือมีดอยู่ตลอดเวลา สับเป็ด ก็สับเป็ดก็รู้อยู่ว่า ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ ก็ถือมีดสับเป็ด ได้ยินไหมคะสับเป็ดถือมีดอยู่หลังครัวเนี่ยสับเป็ดแล้วคราวนี้ก็รู้อยู่ว่า มารก็ทำงาน พระเจ้าก็ทำงานตลอด24ชั่วโมง ไอ้เราก็สับเป็ดมีดเนี่ยคมมากเลยนะคะ สับไปมือนี้ก็เอาทำไง <laughs> มือนี้สับแล้วมือนี้ก็จับเป็ดใส่ สับแล้วคราวนี้ เนี่ย มันฟันลงตรงนี้ค่ะมีดคมมากเลยแต่ว่ามีความรู้สึกว่า มีดลงมือเราเนี่ยเหมือนท่อนไม้เหมือนท่อนแบบไม่มีคมอ่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าก็เลยพวกที่เพื่อนฝูงที่ทำงานด้วยกันก็เลยบอกโหพี่ตาย เขาก็ตกใจแต่เราก็ตกใจเหมือนกันก็เลยคิดในใจโหขอบคุณพระเจ้าแต่ว่าพอสับเสร็จแล้วก็เลยเอาให้เขาไปเขาไปทำอะไรก็ทำแล้วช่วงนั้นลูกค้าก็ไม่มีก็ไปนั่งอยู่อีกมุมนึงไปอธิษฐานกับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลยบอกโหพระเจ้าลูกเกือบนิ้วขาดแล้วนะบอก ก็ร้องไห้แล้วพอเลิกงานก็มาเฝ้าเดี่ยวก็ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณทั้งคืนเลยอ่ะทั้งร้องไห้ทั้งขอบคุณ นอนก็ขอบคุณแล้วจับนิ้วตัวเองอยู่อย่างนี้ กลัวมากเลยอ่ะกลัวมากเลยอ่ะแบบโอ้โหนี่ถ้านิ้วลูกเกือบจะขาดแล้วนะลูกขอถวายชีวิตให้พระเจ้าปกป้องคุ้มครองลูกนะแล้วถวายชีวิตจนถึงวันสุดท้ายเลยค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ